สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหารทศนิยมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งคลิปนี้นะเราก็จะเจอกันเป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกทศนิยม การลบทศนิยมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคูณไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหารทศนิยมซึ่งถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการหารทศนิยมในระดับชั้นประถมหกแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะส่วนมากจะเรียนมาแล้วตั้งแต่ตอนป สี่ หรือไม่ก็ป ห้า นะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ไม่มีความสำคัญเลยค่ะว่าใครจะเรียนหรือยังไม่เรียนนะเราถือว่าเราจะมาเรียนพร้อมๆกันในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ อย่างที่พี่จั่วหัวเอาไว้ค่ะบอกว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ มาที่ข้อแรกของเราเลยนะคะข้อแรกเขาบอกว่า หกสิบจุดสี่สามแปด หารเจ็ดนะ หกสิบจุดสี่สามแปด หารเจ็ด เขียนในรูปนี้ได้นะคะก็คือตัวเศษนะคะเป็น หกสิบจุดสี่สามแปด หารก็คือเครื่องหมายเศษส่วนตรงนั้นที่เราเห็นไว้นะคะ ตรงนี้ มันคือเครื่องหมายหารนะคะ แล้วก็เจ็ดจะเป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่างนะคะทีนี้เวลาทำเนี่ย มันจะแยกวิธีทำไปได้สองแบบ คือหนึ่งใช้วิธีการตัด ก็คืออย่างนี้นะ หกสิบจุดสี่สามแปด ใช่ไหมคะ ข้างล่างเป็นเจ็ดอย่างนี้นะ ตัดเลยค่ะเอาเจ็ดหารทั้งบนทั้งล่างเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะคะ ห้าสิบหกมันก็จะเหลือสี่เนาะเอาไปรวมกับด้านหลัง ทีนี้นะคะเจอจุดใส่จุดค่ะ เจ็ดอะไรได้ใกล้เคียงกับสี่สิบสี่มากที่สุด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่สิบสองนะคะเหลือเศษสองรวมกับด้านหลัง เจ็ดอะไรใกล้เคียงกับยี่สิบสามมากที่สุดเจ็ด สามนะคะได้ยี่สิบเอ็ดนะเหลือเศษสองไปรวมกับแปดทีหลัง เจ็ดอะไรได้ใกล้เคียงกับยี่สิบแปดนะคะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะคะคำตอบก็คือ แปดจุดหกสามสี่ แบบนี้ พี่แนะนำวิธีนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนทำวิธีอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไปตั้งหารยาวค่ะอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันแล้วแต่เราเลย หกสิบจุดสี่สามแปด นะคะตั้งแล้วก็หารด้วยเจ็ดแบบนี้ เจ็ด แปดนะคะได้เป็นห้าสิบหกเนาะลบเหลือสี่เจอจุดใส่จุดเนาะชักสี่ลงมา เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สองนะคะ ลบกันเหลือสองนะคะชักสามลงมา เจ็ด สามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะลบกันเหลือหนึ่ง อ่ะลบกันเหลือสองสิชักแปดลงมาแล้วก็เจ็ด สี่นะคะได้ยี่สิบแปดลบกันก็เหลือศูนย์เนาะ คำตอบก็เป็น แปดจุดหกสามสี่ นะคะเหมือนกันกับวิธีข้างบนเลยเลือกเอาตามชอบใจเลยค่ะตามความถนัดของตัวเองเลยว่ายังไงถามว่าตัวพี่ใช้แบบไหนใช่ไหมแล้วแต่นะบางทีพี่ก็ใช้ตัดบางทีพี่ก็ใช้แบบหารยาวแล้วแต่ว่าเจอตัวเลขแบบไหน มาที่โจทย์ข้อสองของวันนี้นะคะเขาบอกว่า สามจุดเก้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า เอา สามจุดเก้า ตั้งแล้วหารด้วย ศูนย์จุดห้า ทีนี้มันจะเริ่มมีความยากเกิดขึ้นมาค่ะเพราะว่าข้อเมื่อกี้ตัวหารของเราตัวส่วนอ่ะมันเป็นจำนวนเต็มใช่ป่ะมันเป็นเจ็ดเฉยๆแต่ตอนนี้ข้อนี้มันไม่ใช่จำนวนเต็มอ่ะมันมีเป็นทศนิยมออกมาเราจะทำยังไงให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มให้ได้ถ้าสอนแบบวิธีการที่โรงเรียนแบบจริงๆจังๆเลยนะเขาจะต้องบอกว่าเราจะทำให้ ศูนย์จุดห้า กลายเป็นจำนวนเต็มให้ได้เราจะเอาสิบเข้าคูณทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าถ้าเราเอา ศูนย์จุดห้า คูณสิบ เอาสิบตั้งนะแล้วคูณได้ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าเนาะแล้วก็ใส่จุดหนึ่งจุดใช่ไหมคะตามหลักการคูณที่พี่เคยสอนไปละ มันก็จะได้ออกมาเป็นห้านะ เพราะฉะนั้นนะคะเอา สามจุดเก้า คูณสิบใช้ทริคอย่างที่พี่เคยแนะนำไปก็ได้ค่ะมีศูนย์หนึ่งตัวเลื่อนมาข้างหลังหนึ่งตำแหน่งแล้วจุดทศนิยม ก็จะกลายเป็นสามสิบเก้าแบบนี้ทีนี้นะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ตัวหารตัวส่วนของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเรียบร้อยละ อันนี้คือวิธีเต็มๆที่โรงเรียนจะสอนเรา แต่ เราจะข้ามมันค่ะเราจะข้ามตรงนี้ไปเราจะใช้วิธีลัดของเราเลย อ่าแต่พูดไปก่อนนะ ว่าต่อให้เราใช้วิธีลัดเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าที่มาของมันคืออะไร อย่าเอาไปแค่เปลือกต้องรู้ถึงแก่นว่าจริงๆแล้ว หลักการของวิธีลัดของเราคืออะไรนะคะจะได้ฝึกนิสัยไปถึงตอนโตด้วยนะ สามจุดเก้า นะคะหารด้วย ศูนย์จุดห้า อย่างนี้วิธีลัดก็คือพี่อยากให้ข้างล่างกลายเป็นจำนวนเต็มให้ได้พี่ก็เลื่อนจุดไปข้างหลังหนึ่งจุดค่ะตอนนี้ได้เป็นห้าเรียบร้อยแล้วด้านล่างเลื่อนหนึ่งจุดด้านบนก็ต้องเลื่อนหนึ่งจุดเหมือนกันก็จะกลายเป็นสามสิบเก้าแบบนี้อันนี้คือวิธีลัดนะแนะนำวิธีนี้เลยอ่ะแล้วก็ตั้งหารเลยค่ะเอาสามสิบเก้าหารด้วยห้านะคะ ห้า เจ็ดได้สามสิบห้านะลบกันเหลือสี่นะคะใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ ห้า แปดนะคะได้สี่สิบลบกันก็เหลือศูนย์คำตอบข้อนี้คือ เจ็ดจุดแปด ทำไมข้อนี้พี่ถึงไม่เลือกใช้วิธีการตัดใช่ไหมเพราะว่ามันมีจุดทศนิยมเนี่ยค่ะคือมันเป็นจำนวนเต็มหารกัน แล้วก็คำตอบออกมาพี่เห็นแล้วล่ะว่าห้าหารสามสิบเก้ายังไงไม่ลงตัวแน่ๆล่ะมันต้องเป็นจุดทศนิยมพี่ก็เลยเลือกที่จะใช้ตั้งหารยาวเอานะคะคือถ้าน้องยังคิดอย่างพี่ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าน้องอ่ะเพิ่งจะอายุแค่ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองเองใช่ปะแล้วก็เพิ่งจะเรียนเรื่องนี้ได้ไม่นานแต่พี่อะทำมานานแล้วไงเออพี่ก็เลยมองออกค่อยๆทำโจทย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องก็จะมีของแบบนี้ฝังอยู่ในหัวของน้องเองนะคะ มาที่โจทย์ข้อหนึ่งค่ะเขาบอกว่า ห้าจุดสอง นะคะหารด้วยสี่ เราก็เขียนเลย ห้าจุดสอง หารสี่ หลักของการหารเราได้มาหนึ่งหลักแล้วค่ะคือต้องทำตัวส่วนนะคะหรือตัวหารให้กลายเป็นจำนวนเต็มให้ได้ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรให้มากมายนะคะ แล้วเราก็จะหารเลยค่ะอันนี้พี่มองด้วยตาแล้วน่าจะหารลงพี่จะใช้วิธีการตัดเลย สี่หนึ่งสี่นะคะสี่หนึ่งสี่ เหลือเศษหนึ่งแล้วเอามารวมกับด้านหลังเจอจุดใส่จุดสี่อะไรได้สิบสอง สี่ สาม สิบสองนะคะคำตอบคือ หนึ่งจุดสาม แบบนี้ มาถึงโจทย์ข้อสองนะคะเขาบอกว่า ศูนย์จุดห้าหก นะหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะคะเราจะทำส่วนให้เป็นจำนวนเต็มให้ได้เลื่อนไป หนึ่ง สอง เลื่อนไปสองจุดนะคะได้เป็น สิบสี่ ในเมื่อด้านล่างเลื่อนสองจุดด้านบนก็ต้องเลื่อนสองจุดด้วยนะคะ หนึ่ง สอง ได้ออกมาเป็น ห้าสิบหก นะ ตอนนี้นะคะพี่จะเห็นว่า เลขข้างบนกับเลขข้างล่าง หก กับ สี่ เนี่ยเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่พี่จะเอาสองหารทั้งบนทั้งล่างเพื่อทอนเลขให้มันน้อยลงก่อนนะ เอาหารเลย สอง เจ็ด ได้ สิบสี่ สอง สอง สี่ นะคะตรงนี้เหลือหนึ่งเนาะ สอง แปด สิบหก ตอนนี้ได้ออกมาเป็น ยี่สิบแปด ส่วนเจ็ด แล้ว จากนั้นก็ตัดเลยค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ข้อนี้ตอบ สี่ ส่วนหนึ่ง หรือก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ สี่ เนี่ยอย่างที่บอกนะมันคือ สี่จุดศูนย์ ก็ได้หรือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะคะแบบนี้ มาที่โจทย์ข้อสามนะคะเขาบอกว่า ศูนย์จุดสามหกเก้า นะหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เราจะเห็นว่า ด้านล่างตัวส่วนเนี่ยนะคะมีจุดทศนิยมอยู่สามจุดเลื่อนเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เหลือเก้านะคะด้านล่างเลื่อนสามจุดด้านบนก็ต้องเลื่อนสามจุดด้วยเลื่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม ได้ออกมาเป็น สามหกเก้า นะคะดูจากตาเปล่าตอนนี้เอาสามตัดลงแน่นอนค่ะพี่จะเอาสามตัดเลย สาม สาม เก้า นะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนสามนะคะเอาสามตัดอีกได้ สาม หนึ่ง สาม นะคะ สาม สี่ สิบสอง สาม หนึ่ง สาม ได้ออกมาเป็น สี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่ง หรือก็คือ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของข้อนี้นะ มาถึงข้อสี่ค่ะเขาบอกว่า สิบแป ดจุดสองเก้าหก หารด้วยแปด เราสังเกตเห็นว่าตัวส่วนอ่ะมันเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วไม่ติดทศนิยมดังนั้นก็ตั้งหารได้เลยนะคะ อืมข้อนี้พี่จะขอตั้งหารแล้วกันนะ หารด้วยแปดค่ะ เอาข้างบนตั้งอยู่ด้านในเครื่องหมายหารนะแล้วเอาข้างล่างนะคะตัวส่วนเป็นตัวหารแบบนี้นะ หารเลยแปด สองนะคะได้สิบหกลบกันเหลือสองเจอจุดใส่จุดชักสองลงมา แปด สองได้สิบหกเหมือนเดิมนะคะ ลบกันเหลือหกนะคะชักเก้าลงมา แปด แปดนะคะได้หกสิบสี่ ลบกันเหลือห้านะคะชักหกลงมา แปด เจ็ดนะคะได้ห้าสิบหกค่ะลบกันเหลือศูนย์คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น สองจุดสองแปดเจ็ด นะคะ เอาละเราเริ่มมาเจอตัวเลขยากๆในข้อห้ากันแล้วค่ะ ห้าจุดเจ็ดห้าสี่ นะคะหารด้วย ศูนย์จุดหกห้าแปด จะเห็นว่าตัวส่วนของเรานะคะยังไม่เป็นจำนวนเต็มเลื่อนจุดเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเลื่อนสามจุดเนาะได้มาเป็นหกร้อยห้าสิบแปดนะคะ ข้างบนเองก็ต้องเลื่อนสามจุดเหมือนกันเลื่อนค่ะหนึ่ง สอง สาม ได้ออกมาเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แบบนี้จะเห็นว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะแล้วตัวเลขเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่เห็นปะ ลงท้ายด้วยสี่กับแปดเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่จำนวนคู่เนี่ยเอาสองหารยังไงก็ลงพี่เอาสองหารทั้งบนทั้งล่างก่อนเลย สอง สอง สี่นะคะเหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหกนะคะเหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่นะคะเหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ตอนนี้ด้านบนไปรอท่าอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะเอาสองหารเหมือนกันสอง สาม หกนะคะสอง สี่ แปดแล้วก็สอง เก้า สิบแปด ด้านล่างเหลือสามร้อยสี่สิบเก้านะคะ ทีนี้พี่เห็นตัวเลขแล้วพี่ยอมแพ้ดีกว่าพี่จะตั้งหารยาวเลยค่ะสองแปดเจ็ดเจ็ดนะคะหารด้วยสามสี่เก้าคือข้อหนึ่งมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งจะเลือกใช้ mix and match กันก็ได้ค่ะคือคำตอบอะมันมีคำตอบที่ถูกเพียงอย่างเดียวนั่นแหละหมายถึงในคณิตศาสตร์นะคะ แต่วิธีการทำอะมันไม่จำเป็นต้องทำไปแค่อย่างเดียวมันอาจจะมีวิธีการทำเยอะมากคณิตศาสตร์อะมันคลาสสิกก็ตรงนี้แหละคือมีหลายหนทางที่จะทำให้เราไปสู่คำตอบคำตอบนั้นนะคะ เอ สามสี่เก้าอะไรจะใกล้เคียงกับสองแปดเจ็ดเจ็ดมากที่สุดเนาะเดี๋ยวพี่จะลองคูณด้วยสามนะคะ เก้า สามได้ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดนะคะทดสอง สี่ สาม สิบสองนะคะสิบสาม สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สาม สาม เก้าทดหนึ่งเป็นสิบ ห่างไปเยอะเลยค่ะไม่ใช่แน่นอนสาม สี่ เก้านะคะคูณด้วยอะไรดีลองคูณด้วยแปดดูแล้วกันนะคะเก้า แปดได้เจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ดเนาะ แปด สี่ได้สามสิบสองนะคะบวกอีกเจ็ด สาม สองแล้วสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ใส่เก้าทดสาม แปด สามนะคะได้ยี่สิบสี่ทดอีกสามก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะต้องเป็นตัวนี้แล้วแหละเราก็ใส่เลยค่ะกลายเป็นได้แปดครั้งแล้วก็สอง เจ็ด เก้า สองนะคะเอามาลบกันเจ็ดลบสองได้ห้านะคะเจ็ดลบเก้าไม่ได้ยืมมาเป็นสิบเจ็ดเนาะเอาสิบเจ็ดลบเก้านะคะได้แปด ตรงนี้เหลือเจ็ดนะคะเจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ สองลบสองเหลือศูนย์ได้ออกมาเป็นแปดสิบห้าแต่ว่า มันยังไม่สุดค่ะเราจะต้องทำต่อไปอีกด้วยการเติมจุดนะคะลงไปเลยแบบนี้แล้วใส่ศูนย์ค่ะ สาม สี่ เก้าอะไรจะใกล้เคียงกับแปดห้าศูนย์มากที่สุด น่าจะราวๆสองนะสาม สี่ เก้านะคะคูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปดนะคะทดหนึ่ง สี่ สอง แปดเป็นเก้า แล้วก็สาม สองเป็นหกนะคะใส่เลยค่ะได้ออกมาเป็นสองแล้วก็หก เก้า แปดแบบนี้นะคะลบกันค่ะสิบลบแปดได้สองเนาะ โดนยืมไปแล้วเหลือสี่นะคะยืมข้างหน้ามาเป็นสิบสี่ เอาสิบสี่ลบเก้านะคะได้ห้านะแปดโดนยืมไปแล้วนะคะเหลือเจ็ด เจ็ดลบหกก็เหลือหนึ่งแบบนี้นะคะได้ออกมาเป็นหนึ่งห้าสองรู้สึกว่าข้อนี้พี่คิดว่ามันไม่น่าจะลงตัวแน่ๆเลย หลังจุดทศนิยมแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะใส่ศูนย์ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็หารต่อไปเลยจนกว่ามันจะลงตัวแต่ข้อนี้จะมีแนวโน้มนะคะว่าไม่ลงตัวแน่ๆมาดูสาม สี่ เก้าอะไรนะคะจะใกล้เคียงกับหนึ่งห้าสองศูนย์มากที่สุดเนาะ พี่จะเลือกใช้เป็นเอาสาม สี่ เก้านะคะคูณด้วย สี่ก็แล้วกันนะคะเก้า สี่นะคะได้สามสิบหกใส่หกทดสาม สี่ สี่ สิบหกทดสามเป็นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง สี่ สาม สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามนะคะได้ออกมาเป็นหนึ่ง สาม เก้า หกแบบนี้ลบกันค่ะ สิบลบหกเหลือสี่ตรงนี้เหลือหนึ่งเนาะยืมมาเป็นสิบเอ็ด เก้าลบสิบเอ็ดเหลือสองนะคะตรงนี้เป็นสี่ สี่ลบสามก็เหลือหนึ่ง แล้วอย่าลืมใส่คำตอบตรงนี้ลงไปด้วยนะ แปดจุดสองสี่ นะคะแบบนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเจอโจทย์อย่างนี้นะคะพี่จะแนะนำว่าให้น้องลองอ่านโจทย์ดีๆนะคะหรือไม่ก็แอบไปดูช้อยคำตอบก็ได้ว่าช้อยคำตอบตัวเลือกของเราอ่ะมันมีจุดทศนิยมที่เป็นคำตอบอะกี่จุด บางทีเขาอาจจะมีการวงเล็บเอาไว้ในโจทย์ว่าอยากได้ทศนิยมสองตำแหน่งอยากได้ทศนิยมสามตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ในข้อนี้นะคะพี่จะขอให้คำตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็แล้วกันนะ แต่ทีนี้เราได้มาสองตำแหน่งอย่างนี้เราอย่าเพิ่งตอบค่ะใจเย็นๆทำไปอีกหนึ่งตำแหน่งก่อนตรงนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ใช่ไหมคะเราใส่ศูนย์ไปได้เลยเพราะว่าอยู่หลังจุดทศนิยมแล้วเนาะสาม สี่ เก้าอะไรใกล้เคียงกับหนึ่ง สอง สี่ ศูนย์มากที่สุดนะคะอืมก็เป็น สามครั้งแบบนี้นะคะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ดแบบนี้อันนี้พี่จะไม่ลบแล้วนะเพราะว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวกับคำตอบแล้วปล่อยทิ้งไปเลยทีนี้ลองมาดูคำตอบที่เราได้ออกมาค่ะออกมาเป็น แปดจุดสองสี่สาม แต่อยากได้ทศนิยมสองตำแหน่ง ตำแหน่งที่สามตัวเนี้ยมันน้อยกว่าห้าถูกปะน้อยกว่าห้าก็คือปัดทิ้งคำตอบออกมาก็คือ แปดจุดสองสี่ แค่นี้ดังนั้นพี่จะบอกว่าพอเราตอบคำตอบแบบนี้ สองตำแหน่งปุ๊บไม่ใช่หยุดหารที่สองตำแหน่งเลยนะคะต้องหารไปถึงตำแหน่งที่สามก่อนแล้วทำการปัดอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้นน้อยกว่าห้าให้ปัดลงนะคะแล้วก็ค่อยตอบคำตอบ ข้อนี้จะยากหน่อยนะ มาที่โจทย์ข้อหกนะคะเขาบอกว่า ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะคะหารด้วย หนึ่งจุดห้า จะเห็นว่าตัวส่วนอ่ะมัน ยังไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะเลื่อนจุดไป ก็จะกลายเป็นสิบห้านะคะ เลื่อนจุดหนึ่งจุดข้างบนก็ต้องเลื่อนจุดหนึ่งจุดเหมือนกันกลายเป็น สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ พี่เห็นว่ามันลงท้ายด้วยห้าด้วยกันทั้งคู่พี่จะเอาห้าหารทั้งบนทั้งล่างค่ะ ห้า สามสิบห้า ห้าหารสามไม่ได้ใส่ศูนย์ก่อนเจอจุดใส่จุด รวมกันเป็นสามสิบเจ็ดละห้า เจ็ดนะคะได้สามสิบห้าเนาะเหลือเศษสองแล้วก็ห้า ห้า ยี่สิบห้า ตอนนี้จะออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะหารด้วยสามแบบนี้ตั้งหารยาวค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารสาม หรือใครอยากจะตัดต่อก็ไม่มีอะไรที่ผิดนะคะทำอย่างนั้นก็ได้ หารเลยค่ะสาม ศูนย์ได้ศูนย์เนาะ ลบกันก็เหลือศูนย์เจอจุดใส่จุดนะคะตรงนี้ชักเจ็ดลงมา สาม สองได้หกค่ะลบกันเหลือหนึ่งชักห้าลงมา สาม ห้านะคะได้สิบห้าลบกันเหลือศูนย์เนาะคำตอบก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้นะคะ มาถึงโจทย์ข้อเจ็ดอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลงตัวหรือเปล่า หนึ่งหนึ่งสี่จุดห้าสอง นะคะหารด้วย สองจุดศูนย์สี่ห้า นะ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมีทศนิยมสามตำแหน่งเลยเลื่อนจุดเลย หนึ่ง สอง สาม ออกมาเป็น สองศูนย์สี่ห้า นะคะแบบนี้ ถ้าข้างล่างเลื่อนสามจุดข้างบนก็ต้องเลื่อนสามจุดด้วยเลื่อน หนึ่ง สอง สาม นะคะจะเห็นว่ามีตำแหน่งโบตรงนี้เป็นท้องร่องเป็นแอ่งอย่างนี้ให้เติมศูนย์ลงไปค่ะมันจะออกมาเป็น หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ แบบนี้นะคะ จากนั้นจะเห็นว่ามันลงท้ายด้วยเลขศูนย์กับเลขห้าพี่อยากทอนตัวเลขให้น้อยลงค่ะพี่จะเอาห้าหารเลยทั้งบนทั้งล่าง ห้า สี่ ยี่สิบนะคะห้า ศูนย์ได้ศูนย์เนาะเอาไปรวมข้างหลังกลายเป็นสี่สิบห้า ห้า เก้าได้สี่สิบห้านะคะ เอาห้าหารข้างบนด้วยห้า สอง สิบเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบสี่ ห้า สอง สิบนะคะเหลือเศษสี่กลายมาเป็นสี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าเนาะห้าหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ สองไปรวมกับข้างหลังกลายเป็นยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบแบบนี้นะคะ เราจะได้ออกมาเป็น สอง สอง เก้า ศูนย์ สี่เนาะ หารด้วยสี่ศูนย์เก้าแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะลองคิดดูนะคะว่าคำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่กันแน่ เราหารสองไม่ได้อยู่แล้วต้องไปเป็นยี่สิบสองก็ไม่ได้อีกต้องไปเป็นต้องไปเป็นสองสองเก้าศูนย์นะคะ เราก็ดูเลยว่าสี่ศูนย์เก้าอะไรใกล้เคียงกับสองสองเก้าศูนย์มากที่สุด เดาล้วนๆนะเอาสี่ศูนย์เก้านะคะคูณห้านะเก้าห้าได้สี่สิบห้านะคะห้าสี่ได้ยี่สิบ ค่ะราวๆนี้แหละ อ่ะได้เป็นห้านะคะสองศูนย์สี่ห้าเลย เอาสิบนะคะลบห้าเหลือห้าเนาะตัวนี้โดนยืมไปแล้วเหลือแปด แปดลบสี่ได้สี่นะคะ ชักสองลงมา แล้วก็ชักสี่ลงมา เนี่ยวิธีการทำที่พี่ทำให้น้องดูตอนเนี้ยคือพี่ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขพี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคือพี่ใช้มือล้วนๆเลยเห็นไหมว่าเราจะต้องมีการลองคูณลองหารดูนะคะดังนั้นถ้ามันเป็นกระดาษคำตอบของน้องเองในห้องสอบหรือเป็นแบบฝึกหัดของน้องเองก็ทำเต็มที่แบบที่พี่ทำให้น้องนี่เลยพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวพี่ กับน้องก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกในเรื่องความรู้พวกนี้นะสุดท้ายแล้วความรู้เรียนทันกันหมดนั่นแหละค่ะ อ่ะเราก็มาเดากันต่อค่ะว่าสี่ศูนย์เก้าอะไรนะจะได้เป็นสองสี่ห้าสี่แอบเห็นนิดนึงตรงนี้เราเป็นเก้าใช่ป่ะตรงนี้เราเป็นสี่ใช่ป่ะ เก้าไปคูณกับอะไรสักตัวหนึ่งอะเราได้ลงท้ายออกมาเป็นเลขสี่อะ เก้าหนึ่งเก้าก็สองสิบแปดก็สามสิบเจ็ดก็สี่สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่ เห็นป่ะเก้าหกห้าสิบสี่พี่จะคูณด้วยหกนะเก้าหกได้ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้าเห็นป่ะหกคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกอีกห้าเป็นห้าหกสี่ได้ยี่สิบสี่ลงตัวเป๊ะ ข้อนี้โจทย์ดี ก็ใส่หกค่ะออกมาเป็นสองสี่ห้าสี่แบบนี้เนาะคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือห้าสิบหกนะคะ มาถึงโจทย์ข้อแปดนะคะเขาบอกว่า สิบแปดจุดสองเก้าหก นะหารด้วย ศูนย์จุดแปด ทีนี้นะคะพี่จะบอกว่าพี่เคยพูดไปแล้วใช่ป่ะว่าหนึ่งอ่ะมันก็เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ น่ะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น่ะศูนย์ด้านหลังจะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้อ่ะมันไม่ได้มีค่าอะไรในที่นี้นะคะพี่ก็จะไม่คิดมันเลยปล่อยมันไป แล้วพี่ก็จะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มนะคะโดยการเลื่อนจุดหนึ่งจุดฟึด กลายเป็นแปดนะคะด้านล่างเลื่อนจุดหนึ่งจุดด้านบนก็ต้องเลื่อนจุดหนึ่งจุดด้วยฟึดกลายมาเป็น หนึ่งแปดสองจุดเก้าหก นะ แล้วพี่ก็จะหารเลยค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะคะเหลือสี่นะ ไม่ใช่สิ เหลือสองนะคะ อ่าเอาไปรวมกับข้างหลังกลายเป็นยี่สิบสอง แปด สองนะคะได้สิบหกอีกครั้งหนึ่ง สิบหกเอายี่สิบสองนะคะลบกับสิบหกก็จะได้ออกมาเป็นหกนะคะเอาไปรวมกับข้างหลังกลายเป็นหกสิบเก้าจะจุดใส่จุด แปด แปดนะคะได้หกสิบสี่นะคะเหลือห้าเอาไปรวมข้างหลังกลายเป็นห้าสิบหก แล้วก็ แปด เจ็ดนะคะได้ห้าสิบหกคำตอบออกมาเป็น ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด น้องบางคนบอกว่าไม่หนูไม่เชื่อพี่หรอกมันมีทศนิยมสองตำแหน่งพี่จะมาทำให้เหลือทศนิยมตำแหน่งเดียวอย่างนี้มันไม่ใช่แน่ๆอ่ะพี่จะทำให้ดูแล้วกัน หารด้วย ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนาะ เราเลื่อนจุดนะคะสองจุดฝืดๆกลายเป็นแปดสิบแบบนี้ข้างบนก็ต้องเลื่อนจุดสองจุดเหมือนกัน ก็จะกลายมาเป็น หนึ่งแปดสองเก้าจุดหก นะคะแบบนี้ เอาละพี่จะเอาเอาแปดหารตลอดเลยแล้วกันเนาะเออ ก็เป็นแปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์นะคะตรงนี้ก็เป็นแปด สอง สิบหกเนาะ แล้วก็เป็นแปด สอง สิบหกเหมือนเดิมนะคะ แปด แปด หกสิบสี่ เจอจุดใส่จุดนะ แล้วก็ แปด เจ็ด ได้ ห้าสิบหก ตอนนี้ออกมาเป็น สองสองแปดจุดเจ็ด นะคะ หารด้วย สิบ การหารด้วย สิบ แบบนี้นะคะ มันจะเท่ากับการเลื่อนจุดมาข้างหน้า หนึ่ง จุดจะกลายเป็น ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด ทีนี้นะคะจำได้ไหมที่พี่เคยสอน เอา ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ ใช่ไหม มันคือการเลื่อนจุดไปข้างหลัง หนึ่ง จุด มันจะออกมาเป็น หนึ่ง การหารน่ะ ถ้าเราเอา หนึ่ง นะคะ หารด้วย สิบ จะเกิดจุดข้างหน้าตัวเลขที่เราเอามาตั้งหาร หนึ่ง จุดกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทริคนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องอยากรู้ว่าเฮ้ยอยู่ๆมันกลายมาเป็นอย่างนี้ได้ไง พี่จะแสดงวิธีทำตรงๆให้ดูเลยก็ได้อะเป็น สองสองแปดจุดเจ็ด นะคะ หารด้วย สิบ นะ สิบสอง นะคะ ได้ ยี่สิบ เนาะ ลบกันเหลือ สอง ชัก แปด สิบสอง นะคะ ได้ ยี่สิบ ลบกันเหลือ แปด นะคะ เจอจุดใส่จุดเนาะ แล้วตรงนี้ก็ชัก เจ็ด ลงมา สิบแปด นะคะ ได้เป็น แปดสิบ ลบกันเหลือ เจ็ด นะคะ ทีนี้หลังจุดทศนิยมตรงนี้เติมศูนย์ได้ตามชอบใจละ สิบ อะไรได้ เจ็ดสิบ ก็ สิบเจ็ด นะคะ ได้ เจ็ดสิบ เห็นไหมคะ คำตอบคือ ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด ตรงนี้ก็ได้ ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด เหมือนกัน เออ ตรงนี้ก็ได้ ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด เหมือนกัน ดังนั้นเลือกเอาเลยค่ะว่าอยากจะทำแบบไหน แต่เป็นพี่พี่จะเลือกใช้วิธีบนสุด เพราะว่าตัวเลขน้อยสุด อะไรที่ตัวเลขน้อยสุดง่ายๆ สบายๆ เลือกใช้ตัวนั้นนะคะ พี่จะบอกว่าในคลิปนี้มีการสอดแทรกทริคในการคิดอะเอาไว้หลายจุดเลยนะคะ น้องลองย้อนกลับไปดูดีๆนะคะ จะได้ทริคติดตัวไปเพียบเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาเราก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรามาสรุปเรื่องของการหารทศนิยมกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีหลักใหญ่ใจความอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มให้ได้ และ สอง เมื่อได้ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มก็จัดการหารมันแบบที่เราเคยหารมา ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละค่ะ อืม มีแค่นี้เองนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดถูกใจเพจกวดวิชากับพี่ควายน้อยของพี่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดด้วยนะคะ แล้วก็หากคนไหนนะคะ ต้องการดูคลิปอัปเดตนะคะ ในเรื่องของการสอนไวๆ ในช่อง YouTube นะคะ มี channel ที่ชื่อว่ากวดวิชากับพี่ควายน้อยอยู่ด้วยเหมือนกัน สามารถที่จะไปกด Subscribe ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่จะลงคลิปวิดีโอนะคะ ใน YouTube นะคะ เร็วกว่าใน Facebook เนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ